ผู้ชมทุกท่านนะครับที่สนใจประเด็นในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว แล้วก็ในประเด็นเรื่องของครอบครัวที่มีลูกหรือว่ามีบุตรหลานเป็นออทิสติกนะครับได้ได้มาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะว่าเราพยายามที่จะสื่อสารให้เห็นเรื่องของการพยายามดูแลกันและกันเนาะไม่ว่าจะเราจะเป็นคนที่มีสภาวะที่ปกติ หรือว่าเราจะเป็นคนที่พิเศษเราใช้คำนี้เนาะได้เข้าใจว่าที่จริงน้องๆเนี่ยที่เป็นออทิสติกเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันกับเรา แล้วเขาก็ต้องการการได้รับการยอมรับหรือมีพื้นที่ที่สามารถสื่อสารกับคนอื่นได้ ไม่แตกต่างจากคนทั่วไปเนาะภาพยนตร์เรื่องนี้จะสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ทำให้ทุกท่านได้เข้าใจครอบครัวที่มีภาวะออทิสติก แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่มีบุตรหลานในในครอบครัวที่มีเป็นเด็กออทิสติกด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามภาพยนตร์เรื่อง Shadow เร็วๆนี้นะครับ ทางไทย พี บี เอส และช่องทางสื่อออนไลน์ทุกช่องทางครับ ขอบคุณครับ